สวัสดีจ้า ฮัลโหล 大家好 今日嚟整啊鰻魚炒飯俾大家睇。วันนี้จะมาทำข้าวผัดปลาไหลญี่ปุ่นจ้า มีไข่ขาวนะคะ ไข่ขาวนี่มีอยู่สามสองสามฟองนะคะ ไข่ขาว有蛋白蛋白กันฮะ有蛋黃 อันนี้ไข่แดงเราแยกออกนะคะ แยกออกจากกันนะคะ ไข่แดงต่างหาก ไข่ไข่ไข่ขาวต่างหากจ้ะ อันนี้蛋黃啊，分開佢兩種，兩種蛋就分開佢蛋白同埋蛋黃嘅啊。ก็มาท้าย材料แล้ว อ่า ก็มาดูนะคะ มีปลาไหลนะคะ ปลาไหลที่อบมาแล้วนะคะ ปลาไหลญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีแครอท อ่า หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็มีหอมแขกซอย หอมแขกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะ แล้วก็มีต้นหอมซอย有啊鰻魚啦，切粒啊，หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ อ่า ปลาไหลหั่นเป็นชิ้นๆ ทุกอย่างหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ก็จะมีอ่า有อ่า ก็จะอ่า有呢個誒紅蘿蔔粒啦，啊洋蔥啊，紫色洋蔥啊粒啦，仲有蔥粒啦嚇，仲有啲凍飯冷飯嘅，อันนี้จะเป็นข้าวข้าวข้าวเย็นนะคะ เราใช้ข้าวเย็นจ้ะนี่ก็ล้าง飯นะว่าอะไรเจ๋งละ เรามาทำกันเลยจ้า เดี๋ยวรอให้กระทะร้อนก่อนนะคะ รอสักหนึ่งนาที ข้าวผัดปลาไหลญี่ปุ่นจ้า 鰻魚炒飯。今日整鰻魚炒飯，落少少油落去。OK，少少油，落少少油落去。ก็มาฟองที่ตาลปะเลยละ ใส่ไข่ขาวเข้าไปนะคะ ยียีนะคะ ยีนะคะ มาเจ๋งสารเคยอ่ะที่ตานปะจะเจ๋งสารเคยละ ปัดเสริงติดปัดเสริงไหลจีน โอเค โอเค 落少少油，ใส่น้ำมันนิดหนึ่งนะคะ น้ำมันนิดเดียวนะคะ ตามด้วยไข่แดงจ้ะ ก็มาหล่อซิวๆยาวหล่อที่ตานหวองเหรอเฮ้ยละ หล่อที่ตานหวองเหรอเฮ้ย หล่อที่เอ่อ 红萝卜同洋葱ใส่หอมแขกโซหอมแขก แล้วก็ใส่แครอทเข้าไปผัดก่อนจ้า หล่อที่หงรอปะทงไม้ที่เหยิงช่งเราเฮยเช้ายาเช้าไปที่นะ โอเคทายสิวเหยาละหล่อเจอหล่อที่ซีสิวเหยา โอเค น้ำมันน้อยไปจ้ะ ตอนนี้กำลังพอดีแล้วนะคะ ใส่เกลือเข้าไปนะคะใส่เกลือหล่อที่ ซิวซิวยิ้มเหรอเฮ้ย ซิวซิวฮะอูจิ้วใส่เกลือไปนิดนึงแล้วก็ใส่พริกไทยดำจ้ะ พริกไทยดำนะคะ ผัดไปก่อนนะคะ ใส่ข้าวเข้าไปจ้ะ ก็มาฟองที่ฝานเหรอเฮ้ยละ ฟองที่ฝานเหรอเฮ้ย ฟองที่ตาลปะเหรอเฮ้ย ใส่ไข่ขาวเข้าไปนะคะแล้วก็ผัดจ้ะ ตลอดที่หมามอยู่เหรอเฮ้ย ใส่ปลาไหลเข้าไปนะคะ ใส่ซีอิ๊วนิดนึง ขอซีอิ๊วซีเยาเหรอเฮ้ยอ่ะ ขอซีอิ๊วซีเยา ใส่ซีอิ๊วเข้าไปจ้ะ โอเค ก็หลอดที่ช่องเราเฮ้ยละ ใส่ต้นหอมซอยเข้าไปจ้ะ โอเค ผัดเลยนะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันจ้ะ ชิมดูก่อนนะคะ อืม อร่อย 好好味啊！大家，再兜多一兩分鐘。好好食啊，好好味。โอเค 搞掂，เสร็จเรียบร้อย上碟啦，上碟啦，搞掂啦。โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า Mandy yuen 茶飯搞掂，ข้าวผัดปลาไหลญี่ปุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ กินข้าวแล้วจ้า。